หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์ Channel แฟนเพจเหมือนเดิมพี่น้อง มากินข้าวบ่าวสิทธิ์แล้วว่าพี่น้อง แกงกะทิสะตอกับปลานึ่งพี่น้อง ทั้งหม้อเลย แล้วก็ทอดปลาเขือ น้ำชุบ นี่ผักหนอกบ่าวสิทธิ์ก็ลุยเม็ดพี่น้อง ทอดออกก็มีลูกปลาพี่น้อง มาพี่น้อง กินข้าวกันเลย ตึกลาวรักรอบลาวพี่น้อง เหนื่อยลาว อ้าย นี่ไข่เป็ดต้มพี่น้อง อาหารกับข้าวบ้านๆ แต่หรอยพี่น้อง รสเด็ดกับข้าวบ้านๆ น้ำซุปอร่อย ปลาเขือบ่าวสิทธิ์ชอบแบบนี้ ทอดร้อนๆ เลยเดี๋ยว ให้ภรรยาทอดให้พี่น้อง ยอดมะกอกเลย จุ่มซุปด้วย ยอดเลย เพื่อเพาะ น้ำซุปวะ แกงตอนนี้ต่อจาบอกอุ่นเลยน้อยไหมเนาะ เอาไปเอา มาที่ไปคลิปก่อนไหมเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่เปลี่ยนแม่งขอเป็นทางที่ให้เกียรติรับชมคลิปมาที่ตลอดเดี๋ยวมาไหมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยกันบ้างนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้อง ในคลิปหน้าบาทิตหน้าเมนูได้มาฝากพี่ว่าน้องลาพี่น้องรอชมนะคลิปนี้บาทิตก็ตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง